สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่าช่วงนี้กยท.ก็ได้ผนึกกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เฝ้าระวังเข้มพื้นที่เสี่ยงลักลอบขนยางพาราเถื่อน ตำรวจพบจับดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ มีเหตุการณ์ที่มีการลักลอบนำยางเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่กองทัพเรือเข้าการจับกุมกลุ่มผู้ลักลอบขนยางพาราเถื่อนจากพื้นที่จังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาเข้าสู่จังหวัดระนองเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าในพื้นที่ดังกล่าวมีการลักลอบนำแรงงานเถื่อนสินค้าผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังในประเทศไทยอยู่บ่อยครั้งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลักลอบนำยางพาราที่ไม่ผ่านการพิธีทางศุลกากรยางพาราเถื่อนเข้ามาในประเทศซึ่งอาจส่งผลกระทบให้ราคายางพาราของในประเทศเราตกต่ำลงได้นั่นเอง นายณกร ตรรกวิรพัทผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการลักลอบขนยางพาราเถื่อนในพื้นที่จังหวัดระนองสาเหตุมาจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศเมียนมาลักลอบขนยางพาราเข้ามายัง และก็มาขายฝั่งไทยซึ่งส่งผลกระทบกับราคายางพาราและเกษตรกรชาวสวนยางในประเทศกยท.ได้เร่งประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพาณิชย์จังหวัดระนองด่านศุลกากรจังหวัดระนองกอรมน.จังหวัดหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันป้องกันควบคุมการลักลอบขนยางพาราผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศพร้อมกันนี้ได้กำชับไปยังกยท.เขตและกยท.จังหวัดในพื้นที่ติดชายแดนที่มีความเสี่ยงต่อการลักลอบขนยางพาราผิดกฎหมายเพื่อประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังกระบวนการลักลอบขนยางหากพบการกระทำดังกล่าวจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดนั่นเองผู้ว่าการกยท.กล่าวเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดระนองร่วมลงตรวจสอบเรื่องนี้เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพบว่ามีการลักลอบนำยางพาราจากประเทศเมียนมาจริงโดยการจับกุมพบยางพาราแผ่นดิบน้ำหนักมากกว่า 4 ตันนำไปสู่การขยายผลลงพื้นที่เข้าตรวจสอบ ผู้ประกอบการและร้านรับซื้อยางพาราในอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองโดย ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้เน้นย้ำว่าหากพบ ผู้ประกอบการหรือร้านรับซื้อร้านใดที่มีการลักลอบนำเข้ายางพาราที่มีการหลบเลี่ยงภาษีเข้ามาในประเทศอีกจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนั่นเองครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการลักลอบนำสิ่งของเถื่อนผิดกฎหมายเข้ามาบ่อยๆนั่นเองครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับสุดท้ายนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง